แจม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  ตอนยังแกงมันยิงจง แกงมันยิงมักมันแงงแกง โอ้ยจงยังแกงมันยิงเยอะจริง
ขอโทษที่เขาไปเป็นมันยิงกิงกองสารนังกองแกงมันนังมันนังมับ กองงังงังงังในชีวิตเธอ
เจไม่หายเป็นแกงเป็นนะ
ไปหาพี่กะปิก่อนนะ
อย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้ตาออกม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 า
ใกล้เตา
ไปหาพี่กะปิก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยว พี่จะไปเรียกพี่กะปิมาดีกว่าจะได้เซอร์ไพรส์เร็ว
แล้วทำไมตอนเขามาที่รายการเขาชวนเต้นทำไมไม่เต้นกับเขา พี่อ่ะพี่ที่ร้องมาลองกองแกงอ่ะ ฮะทำไมไม่เต้นกับเขาทีเงี้ย
โอ้จงยังแกง พี่ตาลเข้าไปในบ้านพี่ขี้เหรอ โอ้จงยังแกง
ไอ้ผ้าขาวบางเธออยู่ไหน เธอซักไว้นะ
ขอจอยัง
เอาซันไลซักดีๆล้างหน่อย
แกงมันยิงจง
จะเอามากอง
แกงจึงมา
พอเรานวดเร็วๆแล้วเราต้องกองอีกทีหนึ่ง บีบผ้าขาวบางกอง
พี่สายฟ้าลูกให้พี่เอาไปเอาผ้าขาวบางมา
แต่ว่าเดียว